สวัสดีครับ
ครับ ผมนายกิติชิสนองครับ
ผมนายธนวัฒน์สุขเสริมครับ
ผมนายจิววัฒน์ธรรมโชติครับ
เรา
มาทำการทดลอง เกี่ยวกับ
ความเร็วของใบพัดเฮลิคอปเตอร์นะครับ อุปกรณ์การทำคือ 1. กระดาษ
2คลิป
3กรรไกรครับ
จากนั้นเรา จะมาเริ่มทำการทดลองนะฮะ จากนั้นพับกระดาษก่อนนะครับ พับให้ได้4ส่วนครับ ตามลายยาวนะครับ ไม่ต้องรีดเรียบมากขนาดนั้นก็ได้
เพจจะดังเลยเนาะ
ตัด ถูกแล้ว พับอีกด้านนะครับ ประกบครับ
แล้วเราจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ
จากนั้นเราก็จะนำไปตัดนะครับ ก่อนจะตัดเราต้องดูครึ่งก่อนนะครับ โดยการพับก็ได้นะครับ หรือไม่เราก็กะด้วยสายตาหรือไม่ก็ไม้บรรทัดครับ ตัดออกมาแล้วเราก็ ตัดออกมา2ส่วนครับ ตัดออกมาครึ่งหนึ่ง ลายยาวครับ จากนั้นก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กะระยะ 1/4ครับ พับ 1/4ครับ ประมาณครึ่งของครึ่งของกระดาษครับ จากนั้นเราก็ตัดลายที่ปากกระดาษอ้าออกนะครับ ตัดลงไปตรงเลยครับ ตัดเข้าไปครึ่งหนึ่งครับ จากนั้น เราก็ตัดอีกครับ ลายเฉียงครับ ตัดให้ขาดนะครับ ดึงออกจากนั้นได้หน้าตามาเป็นแบบนี้ครับ นั้นเราก็ จะพับกระดาษครับ ที่เป็นมุมที่เราตัดสามเหลี่ยมไว้ พับก่อนครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็พับครึ่งครับ จากนั้นเราก็ตัดตรงกลาง ครับผม จากนั้นเราก็ พับใบครับ มันเป็นใบของเฮลิคอปเตอร์ครับ พับลงมาครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่คลิปนะครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการทดลอง
เราจะทดลองการตกของคลิปนะครับ โดยการเพิ่มคลิปขึ้นไปเรื่อยๆครับ จาก1อันเป็น2อัน3อัน4อันขึ้นไปเรื่อยๆครับ เราก็จะนำไปทดลองนะครับที่ข้างบนครับ ไปกันเลยครับ
ตามไปนะครับกล้อง
เดี๋ยวรอผมขึ้นก่อนนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ จากนั้นเราจะทดลองการปล่อยครับโดยจากคลิปหนึ่งตัวครับ การตกลงมันจะช้านะครับจากนั้นเราจะเพิ่มคลิปครับ
อีกสักรอบ อีกสักรอบ
ดูใหม่ครับ
ช้าๆนะครับช้าๆกล้องตามไม่ทันนะครับกล้อง
นั้นเราจะเพิ่มให้คลิปเป็น2ตัวครับ เริ่มแล้วครับ2ตัว เราจะลองไปรอบนึงครับ มันจะตกลงเร็วกว่าเดิมนะครับโดยใบพัดจะไม่ค่อยหมุนครับ ดูอีกรอบครับ ครับผม จากนั้นก็จะเพิ่มอีกเป็น3ตัวครับตัวสุดท้าย ครับ3ตัว เราจะลองไปครับ จะเห็นว่าความเร็วตัวที่3จะ เร็วกว่าครับตัวที่1น้ำหนักมากกว่าครับ ดูอีกรอบครับ ครับผม กลับมาที่ห้องส่งแล้วครับเราจะมาสรุปผลการทดลองของเรานะครับ ความเร็ว ที่หมุนจะเพิ่มขึ้นครับเมื่อน้ำหนักของกระดาษเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่มีจุดหนึ่งซึ่งน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นดึงกระดาษ ที่แรงให้ ใบพัด ตึงขึ้น ตกลงมาเหนือวัตถุอื่นครับ เหตุผลในขณะที่กระดาษตกลงมาจะผ่าน ออกมาใต้ใบพัดทุกๆด้านของอากาศครับ ปะทะกับลำตัวของกระดาษเฮลิคอปเตอร์ ทำให้กระดาษหมุนครับ การเพิ่มน้ำหนักโดยการใช้คลิปหนีบกระดาษ ทำให้ความเร็วของการตกของกระดาษ เพิ่มขึ้นครับ พวกเราก็ สรุปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร